สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมรับชมทันข่าวช่วงสุดท้ายเวลา 16 นาฬิกากับผมวรัญชัยชูประเสริฐสุขกันสักครู่ครับไทยผลักดันความร่วมมืออาชญากรรมข้ามชาติสแกมเมอร์ออนไลน์ในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนจีน ในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนกับจีนณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโดยมีนายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนเข้าร่วมประชุมที่ประชุมได้หารือแนวทางการส่งเสริมความร่วมมืออาเซียนจีนภายใต้ความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านครับและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศโดยนายมาริศ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้นำเสนอท่าทีไทยที่ได้ผลักดัน ประเด็นความร่วมมือครั้งสำคัญได้แก่การรับมือกับภัยคุกคามข้ามพรมแดนโดยเฉพาะอาชญากรรมข้ามชาติและการหลอกลวงทางออนไลน์การบูรณาการทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเศรษฐกิจดิจิทัลและเศรษฐกิจสีเขียวและการส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์ระดับประชาชนรวมทั้งได้เน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของจีนต่อการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศมหาอำนาจด้วย พันเอกสุพรเทพชัยยงผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 นำกำลังพลและครอบครัวค่ายศรีหราชเดโชชัยจัดพิธีทำบุญตักบาตรและถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2568 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนาให้คงอยู่และยังเป็นการแสดงออกถึงการบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนและกำลังพลในหน่วยและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีพันโทณรงค์พลลี้ไพบูลย์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ผู้บังคับกองกับพันทหารปืนใหญ่ที่ 8 กำลังพลครอบครัวเข้าร่วมในกิจกรรมที่พุทธศาสนสถานค่ายศรีหราชเดโชชัยเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและร่วมสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธซึ่งนับว่าเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งของพุทธศาสนาที่จะน้อมรำลึกองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรกและเกิดมีสาวกรูปแรกขึ้นถือว่าเป็นวันแรกที่มีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ครบเป็นองค์พระรัตนตรัย
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
หมดเวลาของทันข่าวสำหรับวันนี้แล้วครับขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเวลา 18 นาฬิกาคุณผู้ชมสามารถไปเจาะลึกกับข่าวเด่นทันสถานการณ์ทางททบ5สำหรับวันนี้ผมเนสวรัญชัยและทีมข่าวต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ